หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าฝังสีคิ้วคืออะไร อยู่ได้นานเท่าไหร่ และต่างจากการสักคิ้วยังไง วันนี้จะมาตอบให้ทุกๆคำถามเลยค่ะ คำถามแรกก่อนเลยนะคะ การฝังสีคิ้วคืออะไร การฝังสีคิ้วค่ะ คือการฝังสีลงไปที่คิ้ว อยู่บริเวณชั้นผิวหนังชั้นบนสุดที่เราเรียกว่าชั้นหนังกำพร้า ก็คือจะไม่ระหว่างการทำเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บ ไม่มีเลือด ไม่มีน้ำเหลือง ไม่บวม ไม่ช้ำ และไม่เกิดการอักเสบที่คิ้วนะคะ สีที่ใช้เราจะใช้เป็นสีออร์แกนิกนะคะ จะติดอยู่ที่ผิวประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ก็จะค่อยๆเลือนจางหายไปนะคะ จะไม่มีการซึมกลับเข้าไปในร่างกาย จะเป็นการผลัดออกไปด้านนอก แล้วก็จางหลุดไป ซึ่งจะแตกต่างจากการสักคิ้วทั่วไป การสักคิ้วคือการใช้เข็ม สักลงไปในชั้นผิวหนังที่เป็นชั้นเนื้อ ซึ่งจะมีเลือดค่ะ แล้วก็เส้นประสาท ทีนี้จะทำให้เกิดมีการเลือดออก บวมช้ำ หรือเสี่ยงต่อการอักเสบบริเวณคิ้วได้ สีที่ใช้โดยส่วนใหญ่จะใช้สีที่ใช้สักร่างกาย ทำให้ลุคที่ได้ออกมาหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเข้มและไม่ธรรมชาติ สีจะติดอยู่ได้นานกว่า ห้า ปีถึง สิบ ปีหรือมากกว่านั้น ทำให้คิ้วดูไม่ธรรมชาติ ดูหลอกตาดูเข้มเกินไป หรือถ้าบางคนต้องการที่จะเปลี่ยนทรงคิ้วก็อาจจะต้องไปเลเซอร์ หรือรอให้เขาจางไป ซึ่งจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน ดังนั้นนะคะ การฝังสีคิ้วกับแบรนด์ Long Time Liner จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการสักคิ้วแบบทั่วๆไปค่ะ